สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับในส่วนของภาคเรียนที่ 2 นะปีการศึกษา 2564 นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แรกนะในการเข้ามาเรียน นะสถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายนะครับ ก็มาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะ การแก้ปัญหาโดยใช้ เหตุผลเชิงตรรกะ นะครับ มันมีความสำคัญยังไง มีเหตุมีผลอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณหน่อยจะอธิบาย เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เหตุผลทางตรรกะนะช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะที่จะยกให้พวกเราได้เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด นะครับ พวกเราจะเห็นว่าตอนนี้คือมีถังขยะนะที่หลากสีเลย มีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน มีข้อความบอกนะฮะรายละเอียดของถังขยะ แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่มีอะไรเลยล่ะครับ มันมีแค่ตัวถังขยะอย่างเดียว เราสามารถที่จะเอาขยะของเราเนี่ยไปทิ้งได้ถูกถังหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัญหานะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนะที่เราจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่เมื่อมันมีทั้งสัญลักษณ์ มีทั้งสีสัน มีทั้งข้อความบอกรายละเอียดตรงเนี้ย ก็คือจะลดนะปัญหาในการที่เราจะนำขยะไปทิ้งให้ถูกถังได้นะครับ มาดูในส่วนของแนวคิดในการแก้ปัญหานะครับดูก่อนในการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะต้องรู้นะฮะการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ ในการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะครับ โดยดูวิธีแรกแนวคิดการทำงานแบบลำดับ นะครับ แนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไข และ การทำงานแบบวนซ้ำเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละแบบนะครับมีแนวคิดแบบไรได้บ้าง มาดูแนวคิดในส่วนของการทำงานแบบลำดับ เป็นการกำหนดขั้นตอนการทำงานก่อนและหลังอย่างชัดเจน โดยเรียงลำดับต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ จนงานสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่าง หากต้องการทำความสะอาดห้องนอน เราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง เราจะกวาดจากพื้นไปบนเพดานก่อน หรือว่าจะกวาดจากบนเพดานลงมาถึงพื้นก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ในการทำความสะอาดห้องโดยเริ่มจากที่สูงก่อนแล้วจึงไล่ลงมาบริเวณที่ต่ำที่สุดนะจะเห็นว่า 1นะกวาดหยากไย่บนเพดานก่อน 2ทำความสะอาดตู้ 3เช็ดหน้าต่าง 4ทำความสะอาดชั้นวางของ 5เปลี่ยนผ้าปูที่นอน และ6นะครับต่ำที่สุดนะกวาดพื้นและถูพื้น อันนี้เป็นขั้นตอนในการทำความสะอาดห้องนอนนะครับ ในส่วนของแนวคิดการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะก็จะเป็นการทำงาน แบบมีเงื่อนไขเป็นตัวกำหนดโดยที่เราจะต้องเข้าใจเงื่อนไขให้ดีก่อนนะและชัดเจนนะว่าเราจะต้องนำเหตุและผลมาช่วยในการพิจารณา ที่บ้านของพลอยใสนะมีขยะจำนวนมากเลย กล่องกระดาษถุงพลาสติกแก้วน้ำขวดสเปรย์หรือว่ากล่องอะไรกล่องเศษไม้ นะครับ ตรงนี้มีข้อความขึ้นมาอีกนะขอโทษนะครับขออภัยด้วย เราจะเลือก ใส่ถังไหนนะครับก็จะต้องพิจารณาในการเลือกขยะใส่ถังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการกำหนดเงื่อนไข ส่วนแนวคิดการทำงานแบบวนซ้ำนะครับก็คือเป็นการทำงานในลักษณะเดียวกันหลายๆครั้ง จนกระทั่งได้ผลลัพธ์ตามต้องการซึ่งอาจจะมีการกำหนดจำนวนครั้งที่แน่นอนหรือไม่แน่นอนก็ได้อย่างเช่น เริ่มต้น วิ่งรอบที่1อันนี้คือวนซ้ำนะหรือจะวนอีกรอบนึงวิ่งรอบที่2หรือจะวิ่งอีกรอบนึงนะฮะอันนี้คือเป็นการกำหนดนะจำนวนรอบก็คือจะวนซ้ำวิ่งวิ่งวิ่งวนไป จนกระทั่งทำงานเสร็จแล้ว หรือวิ่งครบเสร็จแล้วก็ให้ทำการหยุด นะครับ เห็นได้ว่านะฮะในรูปภาพตัวอย่างทำการวิ่งทั้งหมดจำนวน3รอบนะ ครับอันนี้ก็เหมือนกันนะคือการคำนวณ แบบ วนซ้ำนะครับ ตักน้ำ อาบน้ำใช่ไหมครับ เมื่อเสร็จแล้วก็หยุดอาบน้ำ นะ โอเคนะครับสำหรับ เหตุผลเชิงตรรกะคือเราสามารถนำเหตุผลเนี้ยมาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะ นะ หรือการใช้ชีวิตประจำวันตรงนี้เราก็สามารถนำ เอาการแก้ปัญหาตรงนี้ มาเป็นหลักในการพิจารณาเพื่อให้ง่ายต่อการ ดำเนินชีวิตนะครับ สำหรับนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปในการสอนเพียงเท่านี้นะฮะก็เดี๋ยวจะแนบ ลิงก์นะครับ ในการ ทำการบ้านแล้วกันเรียกว่าเป็นการบ้าน เล็กๆน้อยๆนะครับให้พวกเราได้เข้ามาร่วมสนุกในการตอบคำถาม นะครับคำถามก็จะมาจาก ที่คุณหน่อยสอนในวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม